วันนี้วันพุธที่ 14 กรกฎาคม กันยานะคะ อากาศก็ประมาณ 12 องศา แต่รู้สึกเหมือน 8-9 องศาเนาะ แล้วก็ฝนตก 100% เลยก็คือ ตกบ้างหยุดบ้าง ตกบ้างหยุดบ้าง ก็พาแม่ไปเดินชมเมือง Örnsköldsvik หรือว่าเออร์วิกนะคะ แล้วก็ไปซื้อของนิดหน่อยนิดหน่อย แล้วเติมน้ำมันนิดหน่อยนิดหน่อยก็เกือบ 2,000 โครโน่เลย <laughs> เวลาออกบ้านทีก็เสียตังค์ไม่ออกบ้านก็เสียตังค์ แล้วก็ไปกันแค่2คนเนาะเพราะว่าวันนี้วันพุธพี่คิดอยู่ที่ Neurologic Rehab นะคะทำงานพฤหัสศุกร์แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ต่อนะสัปดาห์นี้ เขาอยู่นู่น มีควันด้วยนะคะ เห็นไหม ควันนะคะ ควันระเหยจาก เขา โอ้ย แล้วก็ outlet ของ Fjällräven นะ หรือว่า
เป็นยี่ห้อของสวีเดน
โคเกตเนี่ย คือแบบ อย่างเสื้อตัวเนี้ย 1,800 Swedish โครน คือแบบเงินไทย 6,000 แล้วตัวเนี้ย 60,000 จ้า 60,000 ไทยบาท แต่ลดราคา
ร้าน Dollar Store
ถ้าลดราคาแล้วก็เหลือ
หมดไป
เดี๋ยวคูณก่อน
650
ลดราคาก็
มั้ง
24,000
จำไม่ได้ 600
ตาย อ่ะ อันนี้ไม่ได้เปิดถุง ไม่ได้ไปนานแล้วไปทีก็สักหน่อย นาฬิกา 60 เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะพังไวไหม เพราะว่าเคยซื้อนาฬิกาแบบถูกๆมาแล้วก็แบบขนาดอันนั้นถูกก็ยังพังไว
เสื้อผ้าราคาแพงก็อย่าได้กินเงินอีฉันเลย
อันละ 25 สองอัน 50 เทียนหอม ถุงทิชชู่ อันนี้แม่บอกว่าจะเอาไปใช้ที่บ้าน ผ้าซับน้ำ อันนี้ของสวีเดนนะ ก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ที่มันหนาดี อันนี้เอามาใส่แปรงล้าง คราวที่แล้วมันหักตรงนี้ก็เลยลองซื้อมาอีกสักสองอัน แล้วก็พวกน้ำหอมที่บ้าน ใบเสร็จอย่างยาวเลยกู 640 อะโลเวล่า ขวดละ 30 โอ้ <coughs> เป็นแบ็ค 10 ชีส วาซาบิ วาซาบิ <coughs> สี่อัน 20 ดิปมิกซ์ เออ ใช่ สี่ห้า สองอัน 10 บางครั้งอะราคามันก็ไม่ตรงตามนี้ อันนั้นใบละ 6 ฮะ ใบละ 6 เลยเหรอ ใบละ 6 บาทเหรอ ถึงว่าทำไมมันหนากว่าเดิม ถุง อันนี้ใบละ 10 อันนี้ใบละ 6 แต่ก่อนอ่ะ มันเป็นแบบไม่หนา มันเป็นแบบบางใบละ 2 บาท เอ้ย 2 โครนนู่น อันนี้มันใบละ 6 แล้ว โอ้ ก็ไม่ได้ดูราคา <coughs> รำคาญ ขี้เกียจดู สุดท้ายก็ไม่ได้ดู ไม่เอาถุงออกไปจากรถ คิดว่า โอ้ย ไม่ได้ซื้อเยอะอะไรเยอะแยะหรอก สุดท้าย ไม่เหลือกู ตกหลุมพรางการตลาดจนได้ แล้วก็ได้ถุงกลับบ้านอีกแล้ว ถุง shopping bag กู เสียไป 16 โครน ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร 640ลองเอาอะโลเวรายี่ห้อนี้มาชิม โอ้ขวดละ30เนาะเพราะว่าเขาไม่มีป้ายบอก ก็นะ ชิมอย่างนี้เลย มันก็จะบอแซบเหมือนไอที่ยี่ห้อดีๆอะ <laughs> ลองซื้อแบบนี้มา ไหนวะ อันนี้ไว้จุดหน้าหนาวลองซื้อมาว่ามันหอมนานไหม แล้วก็ลองซื้ออันนี้มาว่า เวลาไปเที่ยวเนาะไม่มีน้ำหอมแบบ อันเล็กๆแล้วทำไมยี่ห้อสตาร์วะคล้ายๆยี่ห้ออะไรนะมิสทีนสตาร์ มันไม่มีน้ำหอมเล็กๆใช้แทนโรลออน ชุบเป็นคนไม่ค่อยมีกลิ่นตัว นะ ต้องเก็บนาฬิกาเลย อันละ60เห็นลองใส่เท้ามันใหญ่ดีไม่ใช่หรอกว่านาฬิกาตรงนั้นน่ะมัน พัง แล้วก็เนี่ยจะลองยี่ห้อเนี้ย หายไปไหน เนี่ยยี่ห้อเนี้ยไม่รู้เป็นไงมั่ง ว่ามันจะหาอ่านว่ะแต่ยี่ห้อของยิสน่ะอุ้ยหอมทนนานได้นานด้วยไม่ได้ไปยิสไง ก็ลองหลายๆยี่ห้อเนาะแล้วก็มาลองยี่ห้อนี้เขาเรียกว่าอะไรบรออิดเหรอบรอ <laughs> อิดแต่ไม่ได้เป็นสวีดิชหรอกน่าจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษ อ่านเรียกอ่านว่าไงวะ <laughs> bright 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 เบลียดไม่รู้ อย่าถาม นี่คือยังไงวะ อันนี้เอามาลอง เขาบอกว่าให้ใส่อันนี้ลงไปแล้วก็ปิดฝา ใส่เยอะใส่น้อยเนาะใส่หมดขวดบ่เนาะ ใส่หมดขวดได้ไหม เพราะมันดูเหมือนแบบเป็นของประดับบ้านได้ด้วย อ๋อหมดขวดพอดีแล้วก็เลอะพอดี ปิดตั้งได้อ๋อก็เหมือนหอมหอม ก็วางเหรอ ชุบชุบ มันจะหอมให้ไหมวะ นี่ ไปวางประดับบ้าน
ไปรีวิวอะไรดีนะช็อกโกแลต
วางตรงนี้ดีกว่า
Örnsköldsvik
โอเค ได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องเช็ดทำความสะอาด 75 ml กำลังจะไปเที่ยว
ที่เมือง Örnsköldsvik มาได้อะไรมามั่งเนาะ
มันเขียนว่า 75 ml หรือว่าจะไปใส่แชมพูดี เพราะว่า จะไปเที่ยว อันนี้เอาไปไว้ เว้ย ไปไว้หน้าห้องน้ำดีกว่า ปุ๊บ แกะออกให้หมดเพราะมันเป็นขยะ ขยะมาอีกแล้วกู ชุบอันนี้ไว้หน้าหนาว ไปจุดหน้าหนาวหอม จุดหน้าหนาวหอมหอม อันนี้ก็ใส่อันนั้น ตอนแรกไม่อยากจะซื้อเพราะว่ากลัวฝุ่นเข้าสำลี แต่ก็ซื้อ เพราะว่ามันง่ายต่อการใช้งานอันนี้วางไว้หน้าห้องน้ำ ไม่ได้ไปลองหวีเหรอที่ร้านนะ ปึ๊บ เปิดก่อน
ใช่
โอ้ยแก้วมันไม่สวยเลย ถ้าไม่หอมนี่ก็อย่าหวังได้เงินฉันนะนะคะ